สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกาะติดเทรนด์ทอง Gold Weekly รายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหวภาพรวมการลงทุนทองคำตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มการลงทุนทองคำที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ ประจำวันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง SCT Gold Trader เพื่อให้ไม่พลาดเกาะติดเทรนด์ทองทุกสัปดาห์กันแบบนี้นะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทั้งตลาดหุ้นบิตคอยน์น้ำมันแล้วก็ทองคำต่างก็ร่วงลงมาค่ะ โดยในคืนวันศุกร์นะคะ หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมานะคะ ทองคำก็เด้งกลับขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยค่ะ แม้ว่าภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ จะดูแย่แล้วก็อ่อนแอ แต่ว่าทองคำค่ะ ก็ยังคงถูกกดดันจากการคาดการณ์ว่าเฟดยืนยันที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทำให้เม็ดเงินนะคะ ไหลไปที่ดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ ปัจจัยในทองคำแล้วก็แนวโน้มจะเป็นอย่างไร มาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ทองคำไปพร้อมกัน โดยวันนี้ได้รับเกียรติเช่นเคยจากคุณพิพัฒน์วชิรลาภไพฑูรย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัด หรือ SCT Gold ค่ะ ที่จะมาวิเคราะห์แนวโน้มทองคำในสัปดาห์นี้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับคุณหยกครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็คำถามแรกเลยเปิดมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่ราคาลงมาค่อนข้างลึกอะค่ะคนที่ติดดอยอยู่โซนประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สามหมื่น นะคะคุณพิพัฒน์ยังมีโอกาสที่จะได้ขายโซนนี้อยู่ไหมคะ
ครับ เอ่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขจ้างงานนะครับ ออกมาต่ำกว่าของเดือนก่อน
ใช่ใช
นะครับ
่
อ่า ราคาทองนะครับ ก็เริ่มดีดตัวนะครับอย่างมีนัยยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็มีการเล่นข่าว นายกหญิงคนใหม่ของทาง
ค่ะ อังกฤษ
ฝั่งของอังกฤษเนี่ยซึ่งมีแผนจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลมากนะครับ ก็จะกระตุ้นเงินเฟ้อต่อ
ค่ะ
เอ่อ ส่วน เอ่อ ข่าวล่าสุดก็เรื่องตัวทางรัสเซียปิดท่อแก๊ส
ค่ะ
นะครับ อ่า อย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับ ก็เป็นผลบวกกับทองนะครับ ก็ทำให้สัปดาห์นี้เราให้น้ำหนักของการ
ค่ะ
rebound นะครับ
อืม
แต่การ rebound เนี่ยเราไม่เชื่อว่าจะเป็นขาขึ้นหรือไปไกลนะครับเนื่องจากเฟดยังจะกดดันอยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ่าค่ะ
อ่า ถามว่าตรงแถวตรงนั้นถึงไหมนะครับแถวประมาณสองเก้าเก้าร้อยถึงสามหมื่นตรงนั้นเป็นแนวต้านพอดีเลยฮะ
อืมอืมค่ะ ถึงสามหมื่นใช่ใช่ อืมค่ะ
คือแนวต้านจะมีตั้งแต่แปดร้อยห้าสิบนะครับจนถึงสามหมื่นมีโอกาสครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าหยกว่าคนรอขายโซนเนี้ยเยอะมากๆเลยที่ยังติดอยู่อะค่ะ
ครับ
อืมก็เป็นแนวต้านพอดีเนาะ
ก็ ใช่เพราะเป็นเป็นแนวต้านแถวนั้นเลย ก็คือ ชุดนี้นะครับการขึ้นมาเนี่ยอยากให้นักนักลงทุนเนี่ยขายทำกำไรนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจจะมีการย่อตัวลงช่วงเฟสเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องลงไปอีกทีหนึ่งแต่ดูจากตรงนี้แล้วโอกาสจะลงลึกๆอะไรเนี่ยเริ่มน้อยลงละ
ค่ะ ไปก่อน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าพอดีเลยหยกก็อยากถามว่าถ้าสำหรับคนที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาลงมาลึกแต่ว่าก็คือเก็บของไม่ทันก็คือยังกังวลอยู่ยังกลัวอยู่ตรงนี้เก็บแล้วจะลงไปลึกอีกไหมหยกก็เลยอยากถามว่าแล้วถ้าสัปดาห์นี้เขารอเก็บของอย่างเงี้ยค่ะช่วงประมาณถ้าเป็นราคาทองไทยใกล้ๆกับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหมือนที่คุณพิพัฒน์แนะนำในสัปดาห์ที่แล้วยังมีโอกาสที่จะได้โซนประมาณนี้อยู่ไหมคะ
มีฮะแต่น้อยลง
อืม <laughs> ค่ะ
เพราะว่าอ่าเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเอ่อเงินเอ่อตัวค่าเงินบาทนะครับได้อ่อนค่าต่อนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ใช่
สัปดาห์นี้อาจจะยากแต่ถ้าเป็นสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์สัปดาห์ถัดไปเนี่ยก่อน
อ่า
เอฟ โอ เอ็มซี อาจจะมีโอกาส
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตรงอย่างอย่างที่เคยเรียนไว้คือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าร้อย เป็นจุดที่ไงต้องซื้อกันติดไม้ติดมือกันบ้างนะครับ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นขายทำกำไรก่อนแล้วรอลงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออีก อีกจุดหนึ่งเราจะเห็นค่าเงินบาทจะกลับมาแข็งค่านั่นน่ะ นะครับตรงแล้วพอดีช่วงนั้นเดี๋ยวจะมีช่วงที่ทองจะย่อลงอ่ะตรงนั้นอาจจะมี
อืม
เก็บได้อีกอีกหนึ่งชุดตรงในในในหนึ่ง
ค่ะ
สองสัปดาห์หน้าครับ
อืมค่ะเพราะว่าในในถึงหนึ่งถึงสองสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องของวันที่ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองด้วยใช่ไหมคะที่จะมีการประชุมเรื่องของเฟดใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนั้นเป็นวันตัดสิน
อืม อืม
ภาพใหญ่หมดเลยของของของปีนี้เลยด้วยซ้ำ
<laughs> ค่ะอ๋อของปีนี้เลย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าในเดือนหน้ารู้สึกจะไม่มี
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี จะมีทีเดือนพฤศจิกายนธันวาเลย
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
เอ่อและตอนนี้ทั้งเงินเฟ้อทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยก็มาถึงจุดที่เฟดจะต้องแสดงท่าทีอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอ่ายี่สิบกว่าเนี่ยเป็นวันที่
ค่ะ
เฟดจะต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเลยว่าจะเอาไงต่อไปใช่ครับ
ที่ชัดเจน อื มโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นถามต่อเลยว่าก่อนที่จะถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองในสองสัปดาห์หน้าค่ะสัปดาห์นี้ค่ะวันพฤหัสก็มีสำคัญเหมือนกันที่เจอโรมพาวเวลอะค่ะที่จะมาพูดออกมาพูดด้วยในวันพฤหัสเนี้ยค่ะเราควรรับมือกับสัปดาห์นี้ก่อนนะคะยังไงดีคะ
ครับวันนี้รู้สึกตลาดจะปิดนะฮะวันหยุดนะครับก็เอ่อตัวเลขไม่มีอะไรมากเลยสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีวันพฤหัสนะครับที่เป็นฝั่งของทางยูโรโซนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาพูดเรื่อง ตัวแถลงการเกี่ยวนโยบายการคลัง
ค่ะ
นะครับในฝั่งยูโรโซนเนี่ยยังเอียงไปทาง เอ่อที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าเงินเฟ้อเขาคุมไม่อยู่เลยเพราะราคาแก๊สเขานะครับด้านพลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันต้องเฟ้อในฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับส่วนของคุณโพเวลของเฟดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่ใช่เป็นการประชุมใหญ่นะครับอาจจะเป็นการเอ่อ
ค่ะ
สุน อะไรล่ะอาจจะเหมือนเป็นการให้คอมเมนต์
ค่ะ
นะครับในในมุมมองบางส่วนนะครับ
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าเฟดยังยืน
อืม อ่า ค่ะ
นะครับ ยังให้ speech ที่เป็นแบบเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทองก็จะลงต่อ
ค่ะเหมือนเหมือนที่ที่ประชุมครั้งก่อนที่เมืองเอ่อแจ็คสันโฮลใช่ไหมคะถ้ายังจะพูดในแนวนั้นอยู่อืม
นะครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างแรงมากนะครับทำให้ราคาทองเนี่ยหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปเลย
ใช่
ยังโชคดีนะฮะราคาทองกลับมากลับมายืน
ใช่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แล้วปิดวีคตรงนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นจุดที่
คือ ค่ะ
ช่วยช่วยทองได้เยอะเลยค
เออเพราะหยกว่าอาทิตย์ที่แล้วคนน่าจะแบบว่าสะบักสะบอมคือจะรับก็กังวลว่าถ้าหลุดหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบไปแล้วคือมันก็เหมือนจะแบบลงไปได้อีกเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่กล้ารับอย่างนี้หรือเปล่า
รับ ใช่ครับณตอนนี้นะครับถ้าหลุด
อืม
หนึ่งพันหกร้อย โลเดิมนะครับแปดสิบแปดอีกทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่น่ากลัวคือก็จะไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึงถึงห้าสิบเลย
ซึ่งค่อนข้างลึกมาก
ซึ่งค่อนข้างลึกมากอันนี้คือเฟดต้อง
อืม
คือเฟดจะต้องรุนแรงจริงๆนะฮะตรงนี้อ่าเฟดจะต้องแบบส่งสัญญาณจะขึ้นดอกเบี้ยหรือแบบอย่างนั้นจริงๆซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเนี่ยผมน่าจะรู้นะครับ
โอเค
ก็ตราบใดก็ตามถ้าทองยัง
ค่ะ
กลับมายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ยอย่างเงี้ยจะดูดีมาก
อ่าค่ะ
อ่าจะดูดีมากถ้าเขาตั้งฐานตรงนี้ได้นะเขาก็จะพร้อมขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
ในมุมของนักลงทุนเล่นสั้นดีกว่าฮะ
ค่ะค่ะ
ยอดซื้อขึ้นขายยอดซื้อขึ้นขายไปก่อน
อืมค่ะ
นะครับ แล้วเวลาลงมานะครับอย่างที่ เรียนไว้ก็คือแถวสองเก้าห้าร้อยเนี่ยต่ำนี้ลงมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถือซื้อถือระยะกลางได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อืมโอเคค่ะ
ก็มาลุ้นกันต่อ
โอเคอันนี้เป็น
<laughs> ครับผม
ค่ะเป็นกลยุทธ์ที่คุณพิพัฒน์แนะนำให้ในสัปดาห์นี้เนาะก็คือยังคงแนะนำเล่นสั้นอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ถ้าหลุดลงมาราคาทองไทยหลุดลงมาจากสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยโซนโซนนี้ก็สามารถถือได้ในระยะกลางได้เลยนะคะ
ได้ครับใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคค่ะขอบคุณคุณพิพัฒน์มากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์ทองคำในสัปดาห์นี้ของคุณพิพัฒน์ค่ะ โดยที่คุณพิพัฒน์นะคะมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนี้นะคะจะส่งผลดีต่อทองคำแต่ก็ต้องโฟกัสเป็นพิเศษในอีกสองสัปดาห์หน้าค่ะที่จะมีการแถลงนโยบายของเฟดที่เฟดจะต้องแสดงจุดยืนอย่างจริงจังแล้วค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในทองคำนะคะสามารถเริ่มต้นเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งแบบออนไลน์ได้ง่ายๆกับ SCT Gold ค่ะด้วยราคาเรียลไทม์ตามราคาทองคำในตลาดโลกทั้งสะดวกรวดเร็วซื้อขายได้ง่ายทุกที่ทุกเวลาผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ sctgold ดอท คอม ค่ะและบนแอปพลิเคชัน เอส ซี ที Trade Plus ซึ่งทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ไร้ข้อจำกัดด้านเวลารับทองคำแท่งได้จริงและสามารถซื้อขายได้จากทุกที่ในทั่วประเทศเลยค่ะพร้อมบริการปรึกษาฟรีรับคำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนทองคำอย่างใกล้ชิดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ